พี่น้องเบิ่งครับแม่กับลูกเฮ็ดหยังกันม่วน
<laughs>
เฮ็ดหยังครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
เด่นน้องใหม่เขาตัดมือวานนี่ค่ะ เห็นปะ
จ้า
เด็ด
หน่อไม้นะค่ะเนี่ยพูดอ่ะจากโลพวกพี่น้องเป็นสิบโลอยู่ที่เนี่ยค่ะเสียมาเฮ็ดอัน มกเนาะค่ะมกใส่ใบตองเลยมือนี่นะเครื่องมกเขากับมีนี่แหละแม่กำลังตำนี่แหละค่ะ
ตำพริก
ตำพริกก้อนบ่แม่ที่แรกนะ
ตำพริกก่อนจ้ะ
ตำพริก
พริกแห้งเนาะค่ะ
พริกแห้ง
พริกแห้ง
ตะไคร้
ตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดงเพียค่ะ
หอมแดง
จ้ะ
น่ะเห็นปะ
ข้าวเบียร์ดิข้าวเบียร์
เขาเบื่ออีกโอ้ลืม
อืมข้าวเบียร์มา
เขาเบื่อไหม ไหวปะ
เตะหินเตะสากหินนี่ก็บ่แห้งเลยครับ
จ้ะเห็นนักนัก
เห็นอยากดีเฮ็ดดิ
นักแต่ว่าเพิ่นแดกดี
แดกดี ไส้ดี
ขอบคุณที่ส่งมาให้หลาย
ตำพริกจากเบิดกันครับ แหลกนะครับ
น้ำตะไคร้
ตะไคร้ลงไปอีกครับ
ตะไคร้กัน
ไข่อีกตะไคร้อีก
อืมตัวเดียวละหน่อยนะเดียวมันบ่แหลกง่าย
ทำไว้นะเขาค่อยไปปรุงให้พี่น้องเบิ้งนะค่ะ ในครัวพุ่นหล่ะเพราะว่าอย่างตีมันจะต้องเตรียมเครื่องก่อนหมกหน่อไม้ผู้ลางคนเป็นสาวหลักก็ไปหมกเลยจะเอาเสริมแนะนำให้ครัวนะคะ ครัวแล้วก็ไปหมกเอากินใบตองนะมันจะเลิศอยู่ มันจะรู้ว่าเค็มว่าจางแล้วก็เข่าสุกบ่สูงใส่เนาะผู้ลางคนไปหมกเลยแล้วอันคิดว่าสุกสิบางที่เขาเบื่อบ่สุก แต่ว่าครัวเนี่ยซ้ำว่ากินได้โลดเมื่อนั้นสาวเสริมกับครัวไปขายแบบอันยังก็
กลัวขายรถนะ
ครัวขายโลดแต่ว่าเขาก็ต้องเปลี่ยนเน่
อืม
ครัวเน่หมกเน่เนาะแม่เนาะ
อืม
ตำครับ นี่แหลกดีละ
อืมเอาอัน
<laughs>
อ่ะ
แดกดี
ยังแบบนี้หอมแบบเนี้ย
ยังหอมยังข้าวเบียร์
เขา เอาเบียร์ก่อน
ผักใส่ปุ่นรสเนาะ
ข้าวเบียร์
ตักสิไปเลย
เอา ตักใส่นี่เลย ตักออก
ตำเครื่องไว้ค่ะพะนั้นเขาก็ไปขัวเธอเดียวเลย
ต้องข้าวเบียร์ก็
อืมตำข้าวเบื่อไปค่ะ เบื่อลง
ลงไปเลย
น้อยพี่ เบื่อหอมแล้วมะกรูดก็ไม่ได้ตำได้แล้วเนาะ
บ่
นี่ตามไปครับ
อืม
แหลกดีแล้วล่ะเฮามาไปจะโดนโดน
อืม
อืม
ตำเห็ดข้าวหมกเล่น
หึ
ตำเห็ดข้าวหมก
ใช่ป่ะ
อืม
มันตำข้าวใช่ป่ะแม่
เออมันก็ตำเขานี่แหละเห็ดข้าวหมกไปกิน ไปใส่ครก
เพิ่นบ่มีแป้งบ่
ว่าไปใส่ครก
เอาบัดออกมาคันบ่มีแป้งก็สิบ่คืออันนึ่งข้าวเหนียวซื่อๆน่ะ
บ่แล้วมันก็อืม อืมเฮือนเอาแต่เข้ามาเป็นแป้งเขา
อ่ะ มื้อนี้ตำต่อไปหอมบัดนี้
หอม
หอม บึ้มลงไปครับ อ่า
หน่อไม้งามนี่เนาะมึงดูปุ่นเนาะ
เย็นดีนะ
แน่นติ๊กปุ่นนั่นเนี่ยค่ะบีบน้ำออก
บีบน้ำออก ก็น้ำยานางใส่
หน่อไม้สดๆเด้บ่แม่นหน่อไม้ถุงเด้เนี่ยพี่น้องหน่อไม้ถุงหมดละปีนี้เหลือแต่คอ มื้อหน้าก็สิแกงคอไปขายค่ะ
ตามครับ
มื้อนี้ว่าบันยังก็ฟ้าวเฮ็ดเวียกให้มันแล้วตะเวน พวกปูพวกปลานะค่ะแล้วก็บ่ได้อัดปลาแดกมื้ออื่นก็สิอัด
อืม
หอมนี่เขาจะบ่เฮ็ดแหลกหลายนะค่ะเฮ็ดพอหนวบๆเนาะ แล้วก็สิได้เลย เวลาไปเฮ็ดมันก็สิได้มีตอนหอมพร้อม หวานหวาน ไปไปเลยค่ะพี่น้องเอาไปปรุงแล้วก็คั่วแล้วค่อยมาห่อ อืมอืม หม้อกระทะยักษ์เฮาค่ะเอาหมูลงไปหมูใส่เป็นหมูบดนะค่ะมันค่อยเพียงพอพี่น้องที่จริงนะคันเฮาเฮ็ดกินนี่หมูชิ้นกะเลิศอยู่ หมูใส่ไปสองโลรดเนาะ ให้เพิ่นจุกๆโลด
หมอใหญ่ไปเลย
หนึ่งกิโล หมูสองกิโลค่ะ อืมคั่วไปเลย บ่ยังบ่ใส่น้ำมันเด้อค่ะเพราะว่าคิดว่าหมูมันจะมีมันเยอะหมูป่นเป็นหมูป่นมัน
บ่ใส่
น้ำ ซื้อหมูป่นมันโลนึงแล้วก็ตัวเนื้อโลนึงเลย
เอาเกี๊ยวใส่
อ่ะปรุงมาเลยแม่ ใส่เกลือป่ะค่ะ
ใส่เกลือกัน
สี่ครับสอง
รสเด้อจ้า เอาใส่จักหน่อยแล้วมัน
พริกลงไปครับ
พริกจ้า ตะไคร้กับมะกรูดเด้อจ้า
อืมหมอใหญ่ดี
หอม
หอมจ้า
เนี่ยลงไปอ่ะอีก
คั่วเครื่องหอมๆมัน
น้ำปลาร้าเราไม่ค่อยใส่ ใส่อันน้ำใหม่เราค่อยใส่ น้ำปลาร้ากับอันนี้ กับตะไคร้ก็กระเทียม
อืมพี่น้องเบิ่ง
กระเทียมเราต้องค่อยใส่ใส่น้ำยานางบ่
คั่วพวกนี้หอมๆมาเนี่ย อืม น้อยกระไดเลยเนี่ยค่ะ
น้ำอยู่น้ำลงไป
นี่นางลงไปแล้วเป็นเนี่ยค่ะพี่น้อง
น้ำยานางด้วยละจ้า
พอกัน อืม
เยอะดีเลย
ขวดเครื่องลงกันน้ำยานางเขาบ่ใส่อันนั้นเดี๋ยวพี่น้องแบบ แบบแน่นไอ้อย่างก็เขาเอิ้นเข้มข้นสุดๆอ่ะนะ อืม
ได้กระป๋องไม่ได้เลย
มัน อืมหัวใหม่แล้วบัดนี้พี่น้อง
โอ้
อืม อืมมันดูค่ะ
หมกเนี่ย
ขัวไปเลยไปเนี่ย แล้วเขากับปรุงเดี๋ยวใหญ่น้องใหม่ออกก็แน่นติ๊กพวกนี้เนี่ย น้องใหม่กับหมูห่อกัน
ละมันจ้ะ
อ้าว โอ้แน่นติ๊กลี
อืม ใส่น้ำใหม่กัน แน่นละที่ปั่นจนนั่นผลเนาะ
ปั้นจนละ
อืมเอายาน้ำมาใส่รถแบบนี้
น้ำใส่อีกกัน
โอ้ได้สองหมื่นบ่เถอะ
เหลืองอุ้ยหุย
ลงไปอีกครับ อ้าวเดี๋ยวครัวไปอีกก่อนครับ
ปรุงผงปรุงรสลงไปนะค่ะ แล้วกระซีมไปน้ำก็ได้ไม่ได้ยากดอกคันเอาหนักไปเลยแล้วถ้ามันเค็มบางสิยากเลย
อืม
อืม อืมอืม
มันบ่ออก
น้ำปลาร้าลงไปไปนะคะพี่น้องหอมๆเลย อืม น้ำตาล
มัน จะใส่ละ มันหอม
อำรำพอดี ผลไปน้ำบัดนี้พี่น้องแบบเพิ่นสุกแนวกระซีมไปน้ำข้าวเบื่อกระใส่ได้คือกันนะค่ะแต่ว่าต้องดูคนแบบนี้เขาก็ไม่ค่อยได้เข้าแบบสุกไปโลดแบบเนี้ย
ใส่ข้าวเบื่อไปบัดนี้
ใส่เลยค่ะเพราะว่าเขาจะค้นไปค้นไปน้ำสิละมันหมอไงทิ่มมือไม่ได้ดอก
เอาใส่ไปห้อยไปซะก่อน
อืม
ห้อยไปซะก่อนจะพอใส่หมด แล้วเหนียวก็ค่อยใส่ไหม
ข้าวเบื่อนะค่ะกระจายกระจายเนี่ยเพราะว่าเขาจะจับก้อนกัน
อืม
แต่ว่าแบบเป็นเข่ามันละก็เสียบดอกล่ะเป็นก้อนกับซ้ำก้อนลูกชิ้นเนาะ
อืม อืม
ลูกชิ้นเข่า <laughs> นวดไปถึงสี่น้ำกันนิดนึง
อืมผงชูรสใส่บ้าง ใส่เป็นบ้าง
ใส่กะทิลงไปปะเนี่ยค่ะเห็ดไฟอ่อนๆเลยได้ปะเนี่ยพี่น้อง ใส่เหมือดโหลดค่ะมันๆเนี่ยเสียบ อืม ขาวจุนพูนบ๊อบเนี่ย ผลค่ะ โอ้นี่เด้ซ้ำเนี่ยไปขายได้เลยเนี่ยพี่น้องใส่ผักลงไปนะแต่ว่ามือนี้ท้องสีเฮ็ดใส่ใบตองนะค่ะ อ่ะผักลงเลยปะเนี่ย จะค้นผักไปพร้อมกับกะทิโลด ผักอีตูค่ะ
ดู
อืม ใส่งามนี่เนาะ
ตู้ไปขี้หด
อืม
อ้าว
เบิ่งไปแต่พี่น้องหอมๆยังเปิดแก๊สอยู่นะค่ะแต่ว่าเขาเปิดไฟอ่อนๆเพราะว่าอันนี้เขาขัวล้วนทั้งสี่ลาวันนี้เขาสิไปมกใส่ใบตองเนี่ยเป็นพี่น้องโอ้บ่ได้เป็นร้อยพุ่นบ่เนี่ย มาหมอใหญ่แท้
อ่าไปครับมาเลย
อืม เบิ่งข้างนอกไปค่ะมึงดูอืมตอนนี้ก็แซ่บแล้วค่ะโอ้ คุณน่ะ ทำไมอันนี้มันหมกอ่อนดีดีดิ เวลามากินมันก็บ่ถือกินถือหยังพร้อม อ่ะตุ้มยาวก็นะแม่เออ
อืมเป็นยาวแล้ว
อืม นิดเดียวค่ะมาผัดเดี๋ยวไปนอนมาห่อซอยกัน วิธีห่อของเราก็ง่ายๆนะคะ ตัดตองมาแล้วเราก็เริ่มห่อกันเลย ลืมวันนี้ วันนี้จ้ะ มันจะมาเขาในหมกหมอดิ นี่ห่อเลยจองละสามบาทค่ะ ง่ายๆเอาผักใส่น้ำ นี่เด้อพี่น้องบ่ต้องนี่บ่หลายบ่หน่อยหรอกค่ะให้พอดีเงิน แต่ว่ากระไรอยู่สำนี่แหละนี่ จองหนึ่งพอดี
อืมหกหม้อใหญ่
หมอใหญ่กระดอนเนาะ
ฮอดที่นี่ไปหาสองทุ่มแล้วบ่นี่เถอะ
เห็นอยู่ดอก
จังว่านี่แหละ หมกหม้อใหญ่
พี่น้องยี่สิบบาท หมกเร็วๆกับสิแล้วเร็ว <laughs> สิไปเฮ็ดของหวานอีกผลพี่น้อง แต่ว่าเวลาเพิ่นไปหนึ่งอ่ะมันบ่นั่นดอก หนึ่งบึดเดียว
หนึ่งก๋วยเตี๋ยวมันสุกแล้วเด้ให้ใบตองอันนั้นก็แล้วรส
อืม มันสุกแล้ว ใบตองสุกแล้วมันเอาโลด
อืม
นี่ป้อมป้อมป้อมเต็มจองนี่พอดีงามเลยเนี่ยพี่น้อง ยังเสร็จค่ะ เห็นปะ ลืมจังไหนกัน
เริ่มเติมแล้วเต้
อืมอัวรัวดีนี่
ของค่าของขายกับมิจออันนี้ก็มีเติมมีแถม ที่ได้เตือนแม่ไปอยู่ว่า อย่าลืมได้อันนี้นะมันมีแนวได้ซื้ออยู่ที่หมูกะทิ <laughs> เราสิมักถือกะทิประจำใจว่ากะยาเถอะของไม่ได้ซื้อดอกสั้นโอ้ยเอาจนแต่ว่ามีแต่เดียวซื้อหมดเด้อแม่เด้อซื้อมือนี่นะ เดี๋ยวซื้อหมด เอาให้เจ้าของ
จ้ะหมกใหญ่ๆจ้า
ให้เจ้าของได้กำไรนำ
หมกใหญ่ๆ อันสั้นใส่ลุมอันยาวใส่เทิง แล้วเราต้อมตัวนั้นไป
นี่ขวดไปน้ำนี่พี่น้องพุ่นมีแต่ของแซ่บที่มันติดอยู่สิ เขาเบื่อ ขายย่อใส่หมูบดเนี่ยเวลาเฮ็ดขายเนี่ยมันอยู่น้ำน้ำไม่รถค่ะบ่ได้มาจำเป็นต้องเอิ้นว่าอย่างก็
ติดติดหน่อไม้แล้วติ
อืม ต้องมาหาขนหาต้อนหมู คันบ่บดแบบนี้ ซอกหาต้อนหมูอยู่หั่นคันเอ็ดต้อนใหญ่หลายก็สิได้ต้อนเดียวเนาะ คันเอ็ดต้อนน้อยบ่ถืออันเฮาไปครัวแล้วล่ะ ยังก็ล่ะ อันนั้นหมด ผู้เพิ่นห่องามเพิ่นก็โอ้เพิ่นเพิ่นห่อแล้วเพิ่นก็ขวดเอาขวดเอาเลยล่ะบึดเดียว
ผู้คนสร้างเพิ่นก็คนห่อเลนหรือห่ออันนั้น
ผู้เพิ่นสร้างเนาะ ผู้เฮานี่ก็สร้างอยู่ค่ะสร้างเฮ็ดซื่อๆหั่นบ่แม่นสร้างงาม
<laughs> ดึงก็บ่ออกหมดแล้ว <laughs> แน่น
สร้างเฮ็ดซื่อๆบ่แม่นสร้างงาม
เบียงกัน
นี่พุ่นน่ะงามปานนั้นแหละเนาะเธอเนาะ
อืม ห่อเข้าไปแล้วก็งามเลย
อืม แล้วก็งามคือเก่า อืมห่อจากบึดกันได้ปะเนี่ยค่ะ
ไปแล้วไปเถอะ
ใกล้แล้วจนแดดซองแล้วพี่น้อง <laughs> สองซึ้งกว่าแล้วดิสองซึ้งนั่นล่ะเบิ้งเลี้ยงไว้นี่ก็ว่าภาษีหมดบ่เนาะ
แม่
จะได้ไปเลี้ยงอันนั้นอยู่เอาคุณนายแม่ก็เสีย อันนั้นเอาไว้สั้นนึง มาเถินดอก มึงดูพี่น้องคอนมอละ หลายเติบอยู่นี่แหละเนาะ นี่ว่าเป็นยังไงยองไปสิรถสั้นนี่
หลายเติบ อืม
หลายเติบอยู่พี่น้องมากินหมกน้ำมันแล้วจะเซ่จะเซ่ ห่อไปน้ำกับหอมไปน้ำ ถ้ามันมากินของวัตอิ่มนี่ไปกินแรงน้ำได้ด้วยเหรอ หาไปขายย้ำกันแต่ว่าย้ำนี่ก็มืดไว้ ห้าโมงกว่านี่มัน มืดละค่ำละ จังว่าฝ้าวห่อสิบ่ทันก็จะไปต้มของหวานอีกค่ะ
ทำเร็ว
ทำเร็ว
หมดแดดแล้วก็มันคำรถ
แม่นของแม่ดิ
นี่อย่าง
<laughs> บ่เดือดเลยครับเลยเป็นความร้อนนี่
<laughs> เว้าแม่นบ่ หมดแดดแล้วมันค่ำรถสั่น
เอาฮอกันครับไกลละ
อืม
ไม่ตองหมดแล้วบ่
มาได้หมกอันนี้พี่น้องเบิ้งในปุ่น
จากซึ้งเนี่ยสว่างมันครับ
สองแต่ว่าสีเลี้ยงนั่นให้แม่ไม่กัน เจียวคือขั้นสมปลาเนี่ยสองเขาหน่ะลายเนี่ย <laughs> เอา
เตี้ยวติได้สองซึ้งหมดละ อันนี้เขาเลี้ยงหนาให้กันยองลุ่มเหมา
เออนั่นถ้าว่าจัดแน่นๆก็สิบ่เหมือน นี่ซ้ำนี่ห่อสมกำลังงาม ก็แน่นแล้วต้นละเนี่ย ได้จากห่อบุได้พี่น้องบ่ได้นับคือกัน กับแม่นี่ ยังก็ห่อเอาห่อเอาล้น ซึ้งหนึ่งน้องใหม่กอหนึ่งหั่นละ กับหมูสองโลกับกะทิกับยังก็เลยเครื่องอีก มันบ้านหละเนาะ จัดเนียนแล้วไป
เอา
นี่อะไรก็เลย
ไปครับอันนี้เป็นหนึ่งน้ำกันมาเถอะ
เอาไว้จะเป็นหนึ่งนี่เด้ตั้นสองไว้รุ่นเนี่ย ได้ปะ
อึบได้ พอดี
เด้พอดีเอาใจตักยองถึงนี่รถมันเนี่ย อ่าได้อีกห่อหนึ่งค่ะ พออยู่ดอกเลี้ยมเอาตองน้ำนี่ล่ะ ตองลายยุบปุ่น อืม เอา
ปิดลงไป
เอ้ ไปหนักบ้างโอ้หนักอยู่ตัว
ไป
ดึงไป
หนึ่งครับ
ดึงมาดึงมาดึงไป แดดแล้วปะนี้ อยู่หนึ่งท่านเอาค่ะ อ้าว
บ่หูไปทางหูเนี่ยบ่
อืมยากหรอ
ไปครับ
หูอยู่นี่
หามาเบื้องตอนซุปมาเนี่ยพี่น้อง
หูอยู่ทางไหนล่ะ
อืมบัดเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย เบิ้งมาพิสูจน์กันดูค่ะนี่ หมกตัวย่าง <laughs> เอาจานมาอ่อน โอ้พี่น้องเอา
มีหอยหมกตัวอย่าง
มาเบิ้งมาเบิ้งพี่ค่ะ หมกตัวย่างหมกตัวย่างเพราะว่ามันเหลืออันว่างันเหลือหมอ อันนี้บ่แม่นหมกขายห่อซ้ำนี่
อื้อหื
<laughs> มันเหลือหมกสุดท้ายแล้วเสร็จกันเลยว่าเอาไว้เฮ็ดหมกตัวย่างนะค่ะเอาสีมันเนี่ยเหอะสีมต้อยกันก็จะไปขายนะเอาพุทธข้าวเบื่อซุกเครื่องซุกเนาะ
อ
เลิศแซ่บ สีผักบ่เห็นนะคะเพราะว่าตอนนั้นเขาจะขนไส้อย่างก็เขาเอิ้นน่ะ ขนไส้อยู่ในอัน อันที่ว่าพี่น้องเป็นเห็นเป็นแผ่นนี่แม่เราเกียนเอาซุ้มเป็นบ้องนะคะ บางๆ บกล้าขาบก่อน
อืม ฮ้อนดินแต่แซ่บละ
อืม
แซ่บข้าวเหนียวฮ้อน
โอ้แซ่บ มันนัว กลมกล่อมเลยหอม หมูกระไร อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม อืม ซอยกำปงครับ ซอยจุกซอยห่อแล้วจะไปตักในหมู่บ้านน้ำอันของหวานกันเลยค่ะ อืม เอาละเนาะค่ะพี่น้องอืม นี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้สักนี่แหละนะค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซับเสริมแล้วกันแม่นะคุณดำนะค่ะมื้อนี้จะพาไปขายหมกหน่อไม้จะเป็นยังไงขายมืดขายค่ำบ่เนี่ยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปสักนี่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้านะสวัสดีครับ
จะเสริมหักพี่น้องนะคะ